สบายดีทุกคน มื้อนี้เนาะเฮามีเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่ฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแท้ๆ เมื่อประมาณ สี่สิบ ปีก่อน เป็นประสบการณ์ของพ่อผู้บรรยาย สมัยที่เพิ่นยังเฮ็ดเวียกเป็นเด็กติดรถบรรทุก และมันเป็นการเดินทางเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ที่ได้เปลี่ยนแปลงความเชื่อทั้งหมดของผู้ชายคนหนึ่งไปตลอดชีวิต เอามาฮู้จักกับตัวละครเอกของเฮาก่อน ก็คือพ่อของผู้เล่านี่แหละ สมัยเพิ่นยังหนุ่มๆ เพิ่นเป็นคนที่ เอ่อบ่เชื่อเรื่องแนวนี้เลย เรื่องผีสางนางไม้สิ่งที่เบิ่งบ่เห็น เพิ่นบ่เคยย้าน และที่สำคัญที่สุดคือ เพิ่นบ่เคยคิดที่จะห้อยพระ หรือใส่เครื่องรางของขลังจักเทื่อ เวลามีคนถาม คำตอบประจำตัวของเพิ่นก็คือ ใส่เฮ็ดหยัง ข่อยบ่เคยใส่จักเทื่อ เรื่องทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นตอนที่เพิ่นจากบ้านนอกเข้ามาซอกเวียกเฮ็ดอยู่กรุงเทพ เวียกทำอิฐที่เพิ่นได้ก็คือการเป็นเด็กติดรถบรรทุก ฟังเบิ่งคือธรรมดาเนาะ แต่ในยุคนั้นเวียกนี้มันเสี่ยงคือกับเอาชีวิตไปแขวนไว้เทิงปลายดาบเลย ลองคิดภาพตามเบิ่งเด้อว่า สี่สิบ ปีก่อนมันเป็นแนวใด เดี๋ยวนี้เฮามี จี พี เอส สมัยนั้นมีแต่แผนที่กระดาษแผ่นเดียว ถนนหนทางก็มืดตึ๊บบ่มีไฟ หลายเส้นทางยังเป็นทางดินแดงอยู่เลย การเดินทางแต่ละครั้งมันคือกับการผจญภัย และในความมืดที่บ่มีไผซอยได้นั่น สิ่งเดียวที่หลายคนยึดถือไว้ก็คือความเชื่อนี่แหละ และมื้อหนึ่งก็มีเวียกด่วนเข้ามา ต้องส่งของลงภาคใต้ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ต้องไปกับคนขับที่ชื่อว่า ตาลอย ชื่อนี้พอเว้าขึ้นมาปุ๊บ เด็กติดรถทุกคนสั่นหัวหนีหมด บ่มีไผบ่มีไผกล้าไปนำ แต่ว่าเรื่องเงินมันบ่เข้าไผออกไผเนาะ เวียกนี้ให้ค่าจ้างสูงถึง หนึ่งร้อย บาท ปกติได้แต่ ห้าสิบ นี่คือ สอง เท่าเลย ในสมัยนั้นเงิน หนึ่งร้อย บาทถือว่าหลายขนาดใด ด้วยเหตุผลนี่ล่ะ พ่อของผู้เล่าเลยตัดสินใจ เอาก็เอาวะ เวียกที่บ่มีไผกล้าเฮ็ด เพิ่นนี่ล่ะจะเฮ็ดเอง พอตกลงปรงใจกันแล้ว เกียมโตจะออกเดินทาง สิ่งทำอิฐที่เพิ่นสังเกตเห็น ก็คือรถบรรทุกของตาลอยนี่แหละ มัน มันแปลก มันไม่คือรถคันอื่นๆ ที่เพิ่นเคยเห็นมาเลย เอาเบิ่งแน่นี่เนาะ รถทั้งคัน โอ้โห เต็มไปด้วยของขลัง ทั้งหน้าก็ห้อยพระเครื่องเต็มไปหมด มีสายสิญจน์ถักเป็นตาหน่างอ้อมรถ แล้วทางท้ายรถก็มีผ้ายันต์ผืนบักใหญ่ มันคือกับป้อมปราการเคลื่อนที่เลย คือกับว่ากำลังจะไปสู้ฮบกับอีหยังสักอย่างที่เบิ่งบ่เห็น คันสิถามว่า เป็นหยังคนคือย่านตาลอยแท้ สาเหตุหลักๆ มีสองอย่าง หนึ่ง ลาวมักดื่มเหล้าตอนขับรถ ซึ่งสมัยก่อนกฎหมายมันยังบ่เข้มงวดคือเดี๋ยวนี้เนาะ และ สอง อันนี้แหละที่สำคัญ ลาวมักขับรถตอนกลางคืน ตอนที่มันมืดที่สุด เงียบที่สุด และแล้วการเดินทางก็เริ่มขึ้น พอตะเวนตกดิน โลกทั้งใบก็ค่อยๆ ถูกความมืดกลืนกิน พ่อของผู้เล่าก็เริ่มง่วง ครึ่งหลับครึ่งตื่น และในช่วงเวลานั้นเอง เหตุการณ์ที่เพิ่นจะไม่มีวันลืม ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพิ่นสะดุ้งตื่นขึ้นมาย้อนเสียงเคาะเคาะเคาะ เป็นเสียงเบาๆ ที่ดังขึ้นอยู่แว่นรถทางฝั่งเพิ่นนั่ง ตอนทำอิดก็คิดในใจ เอ๊ะ คงสิเป็นง่าไม้ข้างทางตีใส่รถซื่อๆดอก เพิ่นเลยหันไปถามตาลอยแบบบ่คิดหยังหลาย แต่ตาลอยตอบกลับมาสั้นๆว่า เบิ่งทางข้างหน้าแหม พอเพิ่นตั้งใจเบิ่งดีๆ โอ้ ใจหายวาบ สองข้างทางมันโล่งแปนบ่มีต้นไม้ใหญ่จักต้นที่จะมีง่ามมายื่นมาฮอดตัวรถได้ เอ๊ะ แล้วเสียงหยังวะ ผ่านไปอีกสักพัก เสียงนั้นกลับมาอีก แต่เทื่อนี่มันดังกว่าเก่าแฮงกว่าเก่าหลาย คือกับมีคนกำกำปั้นทุบประตู ปั้ง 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 ด้วยความอยากฮู้อยากเห็นเนาะเพิ่นก็เอื้อมมือไปสิเปิดแว่นรถเบิง แต่ทันใดนั้น ตาลอยฮ้องขึ้นมาเสียงดังลั่น อย่าเปิด ข้ามมาคืนที่สอง หลังจากที่จอดรถพักผ่อน ก็ได้ยินชาวบ้านแถวนั้นเขาลมกัน เตือนว่าทางเส้นนี้มันเฮี้ยน มันแฮง และคำเตือนนั้นก็กลายเป็นความจริง เพราะสิ่งที่เขาเจ้าเจอในคืนนั้น มันหนักหน่วงกว่าเดิมหลายเท่า มันเริ่มจากการเห็นผู้ชายคนหนึ่งย่างอยู่แคมทาง แต่ลาวหันหลังให้ พอขับกายไปได้สักพัก ก็เห็นผู้ชายคนเก่าอีก คนเดิมเลย แต่เที่ยวนี้ลาวกำลังย่างถอยหลัง แล้วก็แนมเบิงรถเขาเจ้าบ่กระพริบตา อย่างยังไม่พอ พอเห็นเป็นครั้งที่สามผู้ชายคนนั้น ยิ้มให้ เป็นฮอยยิ้มที่เบิงแล้วขนลุก แล้วก็ลงไปนอนขวางอยู่กลางถนนเลย แน่นอนว่าพ่อของผู้เล่าเห็นแบบนั้นก็ตกใจ อ้าปากสิเว้า แต่ทุกครั้งที่เพิ่นสิเว้าหยางออกมา ตาลอยจะเว้าเสียงเข้มๆตัดบททันทีว่า อย่าไปทัก คือกับว่าห้ามเอ่ยถึงสิ่งที่เห็นเด็ดขาด จุดที่มันพีคที่สุด ย่านที่สุดก็คือตอนที่ผู้ชายคนนั้น นอนอยู่กลางทางนั่นแหละ คิดว่าตาลอยจะเฮ็ดแนวใด จอด หักหลบบ่เลย ตาลอยบ่ได้เบรก แต่กลับเหยียบคันเร่งจนมิด แล้วขับรถทับฮ่างนั้นไปเต็มๆ ภาพนั้นมันติดตาเฮ็ดให้พ่อของผู้เล่าช็อกเว้าหยังบ่ออกเลย คิดว่าจบแล้วแม่นบ่ยัง เพียงแต่ สองสาม วินาทีหลังจากที่รถแล่นทับไป ฮ่างนั่นกลับมาอีกแล้ว เทื่อนี้บ่ได้นอน แต่ยืนตั้งสง่าอยู่กลางถนน ตาแข็ง ขวางทางไว้ ตาลอยก็เฮ็ดคือเก่า ขับทะลุผ่านไปเลย และหลังจากวินาทีนั้น ภาพทุกอย่างก็ตัด พ่อของผู้เล่าก็หมดสติไป คืนที่น่าย่านกลัวได้ผ่านไป แสงตะวันของมื้อใหม่เริ่มส่องแสง และมันก็ถึงเวลาที่ความจริงทุกอย่างที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด จะถูกเปิดเผย พ่อของผู้เล่าฮู้สึกโตตื่นขึ้นมา แต่เพิ่นก็แปลกใจที่ที่เพิ่นนอนอยู่ มันบ่แม่นในรถ แต่มันคือศาลาวัด อยู่ใกล้ๆกันนั่นก็เห็นตาลอยนั่งอยู่ สีหน้าอิดเมื่อย คือกับคนบ่ได้นอนมาทั้งคืน และในที่สุดตาลอยก็เล่าความจริงให้ฟัง เรื่องที่ว่าลาวดื่มเหล้าไม่ใช่เพราะว่าเหล้ามัก แต่ลาวดื่มเพื่อย้อมใจตัวเอง ดื่มเพื่อให้มีความกล้าพอที่จะขับรถผ่านทางเส้นนี้ เพราะสิ่งที่พ่อของผู้เล่าเห็นในคืนนั้น มันเป็นเรื่องปกติสำหรับตาลอย เราเจอแบบนี้เกือบทุกเที่ยว การเดินทางเพียงแต่สองคืน ได้เปลี่ยนผู้ชายคนหนึ่งไปตลอดกาล จากคนที่เคยเว้าเสมอว่าไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้ กลับกลายเป็นคนที่เริ่มซอกหาพระเครื่องมาห้อยคอ และนับแต่วันนั้นเป็นต้นมา พระองค์นั้นก็ไม่เคยห่างจากคอของเพื่อนอีกเลย มันก็เป็นข้อพิสูจน์เนาะว่าบางทีเนี่ยประสบการณ์เพียงครั้งเดียว ก็สามารถทำลายความเชื่อที่เรายึดมั่นมาทางชีวิตได้ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ แต่มันก็ประคำถามไว้ให้เฮาคิด ลองคิดดูว่าถ้าเป็นเฮาเองที่ขับรถอยู่กลางคืน ถนนมืดๆบ่มีไผ แล้วเห็นอีหยังบางอย่างนอนขวางทางอยู่ข้างหน้า เฮาจะเฮ็ดแนวใดเฮาจะจอดรถ หรือว่าเฮาจะเหยียบคันเร่งต่อไป